สภาพเสาไฟฟ้ากว่า สี่สิบ ต้นที่ล้มลงมาขวางทางจราจรเรียงเป็นทางยาวบริเวณถนนบางนาตราด อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ สาเหตุเกิดจากช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาของคืนวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เกิดฝนตกหนักและลมแรงในบริเวณดังกล่าว จึงทำให้เสาไฟฟ้าไม่สามารถต้านทานแรงลมได้ และหักโค่นล้มลงมาในรูปแบบโดมิโนที่เมื่อต้นหนึ่งล้มก็จะดึงต้นที่เหลือให้ล้มตามลงมาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานด้วยความยากลำบาก ในช่วงระหว่างการเก็บกู้เสาไฟฟ้าที่หักโค่น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสถานีตำรวจภูธรบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ต้องทำการปิดกั้นถนนบางนาตราดฝั่งขาออก บริเวณช่องทางซ้ายสุด ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ เพื่อกันไม่ให้รถยนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ เพราะจะรบกวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง และอาจได้รับอันตรายได้โดยให้เบี่ยงเข้าเลนด้านในแทน แต่เวลาผ่านไปช่วงประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ได้ทำการเปิดช่องทางให้รถผ่านได้เหมือนเดิม ขณะที่ทางการไฟฟ้านครหลวงบางพลี ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย นาย ลงพื้นที่ประจำจุดที่เสาไฟฟ้าหักโค่น เพื่อเร่งทำการรื้อถอนเสาไฟที่เสียหายออกทั้งหมด และนำเสาไฟต้นใหม่มาวางแทนที่ในจุดเดิม และจะทำการจ่ายไฟให้กับประชาชนในพื้นที่เกิดเหตุซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถปฏิบัติงานแล้วเสร็จก่อนเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันนี้ ทางด้านของผู้อำนวยการกองบริการการจำหน่าย การไฟฟ้านครหลวงบางพลี ได้กล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งมือในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ และเสาไฟฟ้าต้นใหม่ที่จะนำมาวางยังจุดเดิม จะสามารถต้านทานแรงลมฝนได้ดีมากยิ่งขึ้น
คือความเสียหายล่าสุดตอนนี้นะครับเรามองในแง่ของงานสนามนะครับก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์ที่สำหรับจ่าย กระแสไฟฟ้าในระบบจำหน่ายของการไฟฟ้านครหลวงเราเองครับก็จะมีเสาไฟฟ้า ประมาณ สี่สิบเอ็ดต้นนะครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงเราเองก็จะทำการปรับปรุงคือรื้อส่วนที่ชำรุดทั้งหมดของอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราจะดำเนินการซ่อมแซมใหม่โดยใช้โดยการปักเสาใหม่ทั้งหมดในจำนวน สี่สิบเอ็ด ต้นครับ แต่การทำงานวันนี้เราได้มีการวางแผนโดยการปรับ ขนาดเสาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ปรับระยะห่างระหว่างเสาใหม่ทั้งหมด ให้มีระยะที่กระชับมากขึ้นเพื่อให้สามารถรับแรงได้มากรับแรงลมได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นอีกครับ
เจ้าหน้าที่จากทั้งสองหน่วยงานต่างร่วมมือกันเพื่อทำงานแข่งกับเวลา รีบดำเนินการให้ทุกอย่างเสร็จทันก่อนที่ท้องฟ้าจะมืด เพราะไม่เช่นนั้นผู้ที่จะได้รับผลกระทบ ก็คงหนีไม่พ้นประชาชนในพื้นที่ หากยังไม่สามารถทำการจ่ายไฟได้ ก็อาจจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก แต่เรื่องที่เกิดจากภัยธรรมชาติ นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถห้ามได้ โดยสิ่งที่ทำได้คือการส่งกำลังใจ เพื่อเอาใจช่วยให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติงานให้สำเร็จปฏิตาอิสอาดข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน